สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเนียงฝนสะใภ้ตุรกีนะคะวันนี้ก็ในครัวเช่นเดิมนะคะวันนี้นะคะฝนจะพาทุกคนนะคะมาทำขนมหวานตุรกีนะคะ irmik นะคะเป็นขนม irmik อะไรมันมีชื่อต่ออีกนะคะแต่ว่า ตัวแป้งนะคะฝนยังก็ตอนนี้ก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันคือแป้งหรือว่ามันคือข้าวนะคะ เขาเรียกอะไรนะชื่อต่อมัน irmik มันจำไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวฝนจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเดี๋ยว ก่อนจะไปทำเราก็ต้องมาดูส่วนผสมก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะส่วนผสมนะคะก็มีตัวนี้นะคะเป็น irmik นะคะเนี่ยนะคะเขาจะเป็นเม็ดละเอียดละเอียดเหมือนเหมือนทรายอ่ะทุกคนนะคะฝนก็จะใช้สองแก้วนะคะ แล้วก็มี เนยนะคะ นม แล้วก็มีน้ำมีน้ำตาลแล้วก็มีน้ำมันนะคะเป็นน้ำมันพืชของเรานี่เองนะคะแบบน้ำมัน น้ำมันพืชนะคะน้ำมันอะไรก็ได้เนาะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะฝนก็จะเปิดไฟนะคะเอานมกับน้ำนะคะผสมกันนะคะแล้วก็น้ำตาลนะคะทุกคน ฝนใช้นมสองแก้วนะคะ น้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะคะ น้ำตาลหนึ่งแก้ว อันนี้ถ้าใครชอบหวานมากนะคะก็เพิ่มไปอีกได้นะคะ เอาแค่น้ำตาลละลายนะคะเดี๋ยวเราก็ปิดไฟเลย เสร็จแล้วนะคะ ปิดปิดไฟไว้เลยแค่นั้นแหละ จากนั้นนะคะ เนยนะคะเราก็จะเริ่มทำกันละเนยนะคะ เนยฝนใช้ประมาณเอ่อหกสิบ หกสิบกรัมอะค่ะ เราก็จะเคี่ยวเอ่อเขาเรียกอะไรเคี่ยวเลยเออเคี่ยวเนยให้ละลายนะคะ ทำให้เนยมาละลายนะคะทุกคน ขนมหวานตุรกีอ่ะเยอะมากนะทุกคน คือจริงๆฝนทำได้นะคะ แล้วก็อาหารตุรกีฝนก็ทำได้นะคะ แต่ว่าฝนจะเรียกไม่เป็นนะคะ เรียกไม่ถูกนะคะ เพราะว่า สมองไม่จำ <laughs> ทุกคน สมองฝนไม่จำจริงนะ คือแบบสมมติว่าเดินไปถามแฟนเนี่ย เดินกลับมาแบบ ลืมละ พอเนยเอ่อเริ่มละลายแบบละลายเริ่มหมดแล้วนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันนะฝนใช้หนึ่งแก้ว ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ขนมตัวนี้นะคะ มันจะแบบฝนรู้สึกว่ามันมีความคล้ายขนมไทยอ่ะแบบ แต่ฝนจำชื่อไม่ได้นะคะ แบบ ตามต่างจังหวัดนะคะ จะได้กินจริงๆขนมตัวเนี้ย แบบเหมือนเป็นช่วงเทศกาลหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ มันจะมีความแบบไหม้ๆหน่อยอย่างเงี้ย แบบหอมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ irmik นะคะ ฝนใช้สองแก้วนะคะทุกคน นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะผัดนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนแบบว่าเขาเปลี่ยนสีนะคะ ทุกคน ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใช้เวลานิดนึงนะคะทุกคน <laughs> ใจเย็นๆ คือขนมตัวนี้นะคะ มันจะมีหลายแบบ คือฝนเห็นพี่สะใภ้เขาทำอ่ะ เขาเอาแต่แป้งนะคะ คือใช้แต่แป้ง เขาเรียกอะไร แป้งสาลี่ ไอ้สาลีอเนกประสงค์เนี่ยแหละค่ะ ใช้แต่แป้งเลย แล้วมันก็แบบ ฝนรู้สึกว่าเวลากินแล้วมันแบบ <laughs> มันติดเพดานนะคะทุกคน จะคล้ายกันนะคะ บางคนเขาก็ใส่น้ำนะคะ ไม่ ไม่ได้ใส่นมอะไรอย่างนี้นะคะ หรือเขาก็ใส่น้ำมันอย่างเดียวหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ ญาติแฟนนะคะ เขาก็จะถามตลอดนะคะ พี่สาว พี่สะใภ้อะไรเงี้ย เขาจะชอบถามว่าเมื่อไหร่ฝนจะทำขนมอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แบบทำของหวานทำอะไรเงี้ยนะคะ ฝนก็ไม่ค่อยอยากทำนะคะ เพราะว่าตัวเองก็ต้องกินไง <laughs> คือแบบ บวมอ่ะ <laughs> คืออ้วนน่ะ เออ ไม่ไหวอ่ะ <laughs> ทุกคน ก็อยากจะเลี่ยงนะคะ ก็แบบ นานๆทำทีนะคะ ทำบ่อยก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะว่าไหนจะอ้วน แล้วก็เนยนมก็ขึ้นราคานะจ๊ะ <laughs> นี่นะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเดือดของมันนะคะ เพราะว่ามันมีเนยกับน้ำมันเนาะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ แต่ว่าฝนก็จะเอาให้มันเข้มกว่านี้หน่อยนะคะ หอมหอมไม่ไหม้อร่อยนะคะทุกคน นะคะ พอสีเข้มแล้วนะคะ น้ำแล้วก็นมน้ำตาลนะคะ ที่เราเตรียมเตรียมไว้นะคะ <laughs> เทลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะ เนี่ยนะคะ ทุกคนเห็นไหม กระเด็นกระโดนเลยนะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวนะคะ ให้น้ำมันงวดลงนิดนึงนะคะ แป๊บเดียวค่ะ ถ้าใส่น้ำกับอันนี้ไปแล้วคือแป๊บเดียว เพราะว่า ข้าวเลย <laughs> irmik นะคะ มันก็จะแบบเหมือนมันดูด มันดูด มันอะไรแบบเร็วมากนะคะ เนี่ย แป๊บเดียวนะคะ เริ่มหนืด เริ่มข้นแล้วนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาไว้อย่างนี้นะคะ ให้ไอร้อนนะคะ มันระอุนะคะ เหมือนให้เขาหุงไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราพักขนมไว้นะคะ ประมาณ สิบ นาทีนะ สิบ นาที สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้เขาระอุนะคะ เดี๋ยวพอดีนะคะ พอดีเลยนะคะ ทำ ทำของหวานวันนี้ก็คือพอดีเลยนะคะ ก็พี่ชายกับพี่สะใภ้นะคะ มานะคะ มาดื่มชานะคะ เดี๋ยวไปดูเด็กแว่นกันนะคะ เด็กแว่นมานะคะวันนี้
Düşenler de fotoğraf karelerine yansıyor.
เด็กแว่นมานะ ดูดิ แค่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  เคยดูนะ จะให้อุ้มนะคะทุกคน จะให้อุ้มแล้วก็ให้พาออกข้างนอก ร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไม เดินสำรวจ เดินสำรวจ แกแกแก แกแกแกดูดิ ดูดิ ดูดิ คือจะให้อุ้มนะทุกคน
เกรกติด
Bütün aile hatta komşular hep bir arada.
Asaf.
Çok güzel ve sıcak bir ortamınız var. Bence bu çok değerli.
Bizim aile kültürümüz genelde böyle. Dayılar, amcalar, yeğenler, genel yapı olarak
Böyle meşakkatli bir iş olduğunu doğrusu bilmiyorum. Sayenizde bugün çok şey öğrendim. Benim için özel bir deneyim. Ve gerçekten de çok iyi.
ลุงมัน อืม
Türkiye'nin cazip şehri insanda iz bırakan bir kimliğe sahip. Şu ana kadar yaşadıklarım ve şahit olduklarım bunu söylemek için yeterli.
อาอู
Burası Türkiye'nin altıncı, Güneydoğu Anadolu bölgesinin ise en büyük şehri. Nüfusuyla, ekonomisiyle sürekli gelişen bir metropol. Ama buna rağmen ruhunu da koruyor.
เล่นน้ำแล้ว
Karanlık bir mağarada çalışıyor. Yine koşuyoruz. Kaybedecek zaman yok.
Bye bye.
Elleriyle kendi ipini.
Bye bye. Çüp yap çüp.
Ürettiğimiz iplerin ham maddesi kendi bitkisinin liflerinden oluşuyor. Bunun için kilometrelerce koşuyor. Bu ipleri tamamen açık serebilmek için o kadar hızlı ilerliyor ki takip etmekte zorlanıyorum açıkçası.
บายบาย
Asaf.
บายบาย บายบาย
Güneşin ışıltısını ne güzel taşıyorsun. Kendinden emin ve cesursun. Bu ışıltının sırrı ne?
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
นี่นะคะ อบไว้นะคะ ประมาณสิบนาทีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อยู่อย่าเพิ่งไป Darling wait นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ สุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟนะคะ ก็กำลังต้มชานะคะ พอดีวันนี้มีแขกนะคะ พี่ชายกับพี่สะใภ้มาพอดีเลย
Ne oldu, ne oldu?
นี่
Asal bak bak bak.
อ้าเฮ้ยทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ Darling Taler what's name
irmik helvası.
อ่ะเจ้าของภาษานะคะ irmik
irmik helvası.
Helvası
irmik helvası.
irmik helvası นะคะทุกคน ฝนก็จะแต่งหน้าด้วยไอศครีมนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ เอ่อเป็นขนมตุรกีนะคะ irmik นะคะ ก็จำชื่อไม่ได้อีกเหมือนเดิมนะคะ <laughs> นี่นะคะฝนก็ตกแต่งด้วยเอ่อไอศครีมนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตแล้วก็ถั่วลิสงนะคะ ค่ะเพื่อนๆสามารถเอ่อลองทำดูได้นะคะ ค่ะวันนี้ฝนต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปเสิร์ฟชานะคะ มีแขกนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ